สาวอายุ 26 ปี ไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร ยึดอาชีพขายผักบนรถพุ่มพวง รายได้ดี ในปัจจุบันรถพุ่มพวง หรือรถกับข้าว เรียกได้ว่ายังคงมีให้เห็นกันอยู่ตามหมู่บ้านเป็นประจำ โดยมักจะมีผักหลากหลายชนิด ใส่ถุงไว้เป็นระเบียบ เพื่อให้ลูกค้าเลือกเอาไว้สำหรับประกอบอาหาร ทั้งนี้ยังเป็นอีกอาชีพที่มีความเป็นอิสระ และสามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้อีกด้วย โดยคุณสุกัญญาชัยหาน หรือคุณก้อยอายุ 26 ปี ได้เล่าว่าทำอาชีพขายของบนรถพุ่มพวงมาได้ 5-6 ปีเท่านั้น และที่เลือกทำอาชีพนี้เพราะไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร ภายในรถของเธอนั้นเต็มไปด้วยผักสำหรับปรุงอาหารที่ถูกจัดเรียงแพ็คใส่ถุงไว้อย่างดีพร้อมขาย โดยของทั้งหมดที่เห็นบนรถพุ่มพวงคันนี้ เธอได้ไปคัดสรรคุณภาพจากตลาดสี่มุมเมืองด้วยตนเอง โดยรถพุ่มพวงของเธอจะขายบริเวณหมู่บ้านประชานิเวศ1ไปจนถึงบริเวณโรงเรียนเพชรรัตน์ถนนประชาชื่น ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 1 ทุ่มของทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นอีกอาชีพอิสระที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองเพื่อเลี้ยงครอบครัว และยังเป็นอาชีพที่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร แต่ก็สามารถมีความสุขได้จากงานที่ทำและได้พบเจอผู้คนในแต่ละวัน